สวัสดีค่ะ ช่อง COMEBACKHOME นะคะ วันนี้ห้องที่เราจะลองมาออกแบบกันก็คือห้องจากซิทคอมเรื่อง Friends ค่ะ ฉากสำคัญใน Friends ก็คือห้องนั่งเล่นของโมนิก้ากับเรเชลที่ทุกคนชอบมารวมตัวกันอยู่ในห้องนี้เป็นประจำ ผนังสีม่วง ครัวสีฟ้าเทอร์คอยซ์ เฟอร์นิเจอร์วินเทจ ม่านหรือพรมลายดอกไม้ที่เป็นจุดเด่นของห้อง มาอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยการดึงเอกลักษณ์ความเป็น Newyork Apartment ซึ่งเป็นที่ตั้งจริงๆในเรื่อง และสไตล์การออกแบบที่นึกถึงเมื่อพูดถึง Apartment ใน Newyork ก็คือการออกแบบแบบ Industrial หรือก็คือการออกแบบภายในโดยการโชว์โครงสร้างอาคาร ใช้วัสดุอย่างเหล็กหรือโลหะสีดำตามกรอบหน้าต่างหรือขาเฟอร์นิเจอร์ ผนังก่ออิฐโชว์แนว หรือใช้วัสดุจำพวกไม้ที่มีสีไปในโทนเข้ม และเราก็จะทำการรวมร่างของความวินเทจจาก Friends และ Industrial สมัยใหม่เข้าด้วยกันนะคะ เฟอร์นิเจอร์ที่เลือกจะมีความโมเดิร์นขึ้น แต่ยังคง detail บางจุดให้มีความวินเทจ แล้วก็เลือกสีหลักๆอย่างสีม่วงและสีฟ้าเอาไว้ เฟอร์นิเจอร์ไม้จะเลือกเป็นสีโทนกลางไปถึงเข้ม แต้มสีดำในบางจุดอย่างเช่นตามมือจับตู้ พวกเหล็กสีดำก็จะใช้ตามโคมไฟหรือว่าโครงเตียง แล้วเราก็จะมาออกแบบในห้องสตูดิโอขนาด สามสิบห้าจุดหกห้า ตารางเมตรกันนะคะ การวางโซนนิ่งก็จะแยกส่วนห้องน้ำกับครัวให้ไปอยู่ฝั่งเดียวกัน เข้ามาก็จะเจอเป็นส่วนนั่งเล่นก่อนตามด้วยส่วนกินข้าว ฝั่งด้านในก็จะเป็นส่วนที่นอน ส่วนทำงาน แล้วก็ส่วนแต่งตัวค่ะ เริ่มแรกปูพื้นด้วยกระเบื้องยางหรือลามิเนตลายไม้ ปูเป็นลายก้างปลาเพื่อให้ความรู้สึกเป็นบ้านอเมริกันหรือบ้านตะวันตกมากขึ้น ผนังจะใช้สีม่วงเข้มกว่าใน Friends และทาแค่ครึ่งล่างผนังเพื่อยังให้มีสีขาวอยู่ เติมคิ้วบัวผนังไปด้วยเพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับผนังห้อง ผนังอีกฝั่งจะทำเป็นผนังก่ออิฐโชว์แนว ใช้วิธีนำอิฐแปะที่มีความหนาที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนมาฉาบบนผนังเดิมของห้องได้เลย ประตูกั้นห้องครัวอาจจะเปลี่ยนเป็นประตูกระจกบานเลื่อนที่มีกรอบอลูมิเนียมสีดำคาดเส้นอลูมิเนียมเพิ่ม เพื่อให้คล้ายกับเป็นกรอบหน้าต่างแบบ Apartment ใน Newyork หรือจะใช้เป็นตู้เสื้อผ้าบานกระจกคาดเส้นสีดำเพิ่มก็ได้ค่ะ ในส่วนนั่งเล่นนะคะ จะเป็นชุดโซฟาแบบสองที่นั่ง แล้วก็มีชั้นวางของแล้วกระจกใช้ส่องแต่งตัวก่อนออกจากบ้านได้ โดยดึงไอเดียมาจากห้องครัวสีฟ้าใน Friends มาใช้นะคะ ส่วนโต๊ะกินข้าวนะคะ ก็จะเลือกเป็นโต๊ะกินข้าวแบบโต๊ะบาร์ แล้วก็มีไฟติดผนังด้านข้างค่ะ ก่อนไปที่ห้องนอนนะคะ จะใช้เป็นตู้วางของเพื่อกั้นโซนระหว่างส่วนนั่งเล่นกับส่วนนอนให้แยกจากกัน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับเตียงนอนมากขึ้น ที่นอนนะคะจะใช้เป็นเตียง ห้า ฟุต กับติดไฟห้อยเพดาน ติดม่าน ส่วนข้างตู้เสื้อผ้าจะวางเป็นโต๊ะทำงานไปค่ะ ใน Friends นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีต้นไม้ตกแต่งอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเติมสีเขียวให้กับห้องด้วยต้นไม้ตามมุมต่างๆของห้องด้วยค่ะ และโปสเตอร์ที่ใช้ตกแต่งในห้องนะคะ ก็จะเป็นโปสเตอร์ออกแนววินเทจที่มาเพิ่มสีสันให้กับห้องค่ะ ตัวชุดเครื่องนอนนะคะ ก็จะเลือกสี match กันระหว่างสีม่วงกับสีครีม ตัวผ้านวมเนี่ยจะเลือกเป็นลายดอกไม้ โดยอย่างของอีเกียก็จะเป็นออกแนวขาวดำ หรือว่าจะให้มีสีสันหน่อยอย่างของ Zara Home ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไม่ลืมเพิ่ม prop ให้กับห้องนะคะ โดยเลือกของตกแต่งที่มีสีสันหลากหลาย แต่ยังคงไปด้วยกันกับห้องได้อยู่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือกรอบสีเหลืองตรงตาแมวประตูนะคะ อย่าลืมแปะไปด้วยค่ะ จัดวางทุกอย่างเข้าที่แล้ว เราก็มาดูภาพรวมที่แต่งเสร็จแล้วของห้องกันค่ะ
Come back home.
ลิงก์ของทั้งหมดจะใส่ไว้ใน description box ข้างล่างนะคะ ใครชอบคอนเทนต์แต่งห้องแบบนี้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ